ที่ อยู่ศรีสะเกษ ถามจริงๆถามตรงๆคลิปนี้ บ่เคยถามคลิปนี้คุณแม่ต้องบ่เคยพูดบางไหน ตอนนี้ อุ๋งอิ๋งอยู่กับสาวน้อยแพงประมาณ
ที่2 เดือนแล้วจ้ะ
เขาเดือนที่สองเนาะอะ
2 เดือนแล้วจ้ะ
เขาเดือนที่สอง
จ้ะ เข้าเดือนที่สอง
พูดถึงรายได้ คือกำลังใจอะถือว่าเป็นกำลังใจใช่ไหม รายได้อุ๋งอิ๋ง อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ล้านเศษๆจ้ะ
นี่ครับถือว่าเป็นการฝังข้อมูลสำคัญจากปากแม่หน่อยแม่หน่อยคือแม่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผู้ชมครับแน่นอนว่าน้องเนี่ยสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลำในตอนนี้เป็นอย่างมากมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้แค่2 เดือนเศษๆนะคุณผู้ชมปรากฏว่าทำรายได้ได้มหาศาลมากซึ่งคุณแม่เนี่ยมีการเปิดเผยนะครับรายได้ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่มาอยู่เวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไม่กี่เดือนก็คือประมาณ2 เดือนนะครับหลายคนบอกโหน่าอิจฉามากนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าปรากฏการณ์ใหม่ของวงการหมอลำเนี่ยกลับมาเป็น popular อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรืออุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์สุด อุทุมนะครับนางเอกสาวหมอลำน้องใหม่จากคณะหมอลำขวัญใจแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง อายุแค่16 ปีคุณผู้ชมหอบความฝันในการเป็นศิลปินหมอลำมาออดิชั่นหลังเวทีหมอลำ ปรากฏว่าแน่นอนครับด้วยเสียงร้องของน้องที่มีพลังทำให้สามารถเอาชนะใจหัวหน้าวงอย่างโจโยมนินและได้รับเข้ามาเป็นลูกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนกลายเป็นที่รักของเพื่อนร่วมวงและพ่อยกแม่ยกมาดูกันอย่างล้นหลาม มืดฟ้ามัวดินก็ว่าได้ครับอุ๋งอิ๋งนะครับเข้ามาออดิชั่นในคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่15 มกราคมที่ผ่านมาเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เองนะครับไม่กี่เดือนเอง เพียงแค่2 เดือนนะครับกระแสของอุ๋งอิ๋งเนี่ยกระหึ่มไปทั้งประเทศ ล่าสุดครับคลิปนี้นะครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งมีการนำมาเปิดเผยครับสนทนาพูดคุยกับแม่หน่อยแม่หน่อยคือแม่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เมื่อถึงเวลาที่ฟ้าเปิดยินดีกับอุ๋งอิ๋งและครอบครัวด้วยนะคะน้องเก่งมากแก้วเสียงน้องดีเสียงใหญ่ห้าวแน่น ขอให้น้องดังยิ่งขึ้นไปขอบคุณบอสโจและวงสาวน้อยที่ให้โอกาสน้องอุ๋งอิ๋ง เมื่อถามถึงรายได้ไปฟังจากปากคุณแม่ครับ
วันนี้ ผมบอกได้ว่าเส้นทางตรงนี้พี่น้องเห็นอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่มือแรก ตั้งแต่ก้าวมาสมัครกับคุณแม่หลังเวที อยู่ศรีสะเกษ ถามจริงๆถามตรงๆคลิปนี้ บ่เคยถามคลิปนี้คุณแม่ต้องบ่เคยพูดบางไหน ตอนนี้ อุ๋งอิ๋งอยู่กับสาวน้อยแพงประมาณ
ที่2 เดือนแล้วจ้ะ
เขาเดือนที่สองเนาะอะ
2 เดือนแล้วจ้ะ
เขาเดือนที่สอง
จ้ะ เข้าเดือนที่สอง
พูดถึงรายได้ คือกำลังใจอะถือว่าเป็นกำลังใจใช่ไหม รายได้อุ๋งอิ๋ง อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ล้านเศษๆจ้ะ
คือรายได้มาจากทุกทาง
แม่นจ้ะ
พี่น้องครับภายในเดือนกว่าครับ
สองเดือนจ้ะ
แทบไม่น่าเชื่อครับ
2 เดือนจ้ะ
เขา2 เดือนเลยมานี่
แม่นจ้ะ2 เดือนแล้ว